โอนอภิศักดิ์โอนอภิศักดิ์โอ้โห มาแล้วครับพี่โอนไหลเข้ากลางโอ้โหไม่ดีครับลูกนี้นิดเดียวฮะ พยายามจะให้ตัดหลังแล้วครับแต่ด้านในลูกนี้เกี่ยวได้ครับขึ้นมาแล้วครับพัฒนากรใส่ขวาเข้ายังอยู่ใส่ทีนึงไม่ได้แล้ววินดีเซลครับบอลไปโดนแขนนะ
ไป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  ให้หมดดัน
โอ้วินบอกว่าบอลจะโดนหน้ากูแล้วไม่กันได้ไงฮะ รูปหล่อๆแบบนี้ของด้านวินดีเซลฮะ โอ้แต่ว่านี่เลยครับกฎกติกาต้องเป็นกฎกติกาละครับเอาหน้าหล่อๆนะฮะ แพทย์นกร สัญญาณมาครับแพทนะ กร สายมาลูกนี้แบงค์ไม่ได้นะครับจังหวะพัดแบงค์มาแล้วครับ ได้เป็นลูกครับเพื่อ มาตรงนี้ ต้อง หยอดมาลูกนี้โอ๊ตฟาโล งัดกันอยู่แล้วครับผู้ตัดสินให้ลูกเซตเพลงมาเท่านั้น อาจารย์โสพลบุญจันทร์แล้วครับเดินปาก
ดูบอลดูคนดูคนหน่อยดูคนหน่อยเฮ้ย
บอลยังอยู่ที่ธนชโอม วางขึ้นมาโด่งๆแล้วลูกนี้ด้านในมงทิ้งออกมา จบที่สาธิตเจอกับแบงค์นะสาธิต พิเศษฝากที่ต้องให้มาโอ๊ตฟาโลลูกนี้โอ้โหดูของบอลแล้วเป็นทางด้านนี้นะครับต้องมาที่เล่นกระตากให้มาทางด้านต้นที่รถทองเปล่าขยับมาขวาอีกครั้งหนึ่งอย่างไรครับกระตากไหลเข้ากลางมาลูกนี้ยังไงไหลเข้ากลางสายแล้วลูกนี้เจอของ
ไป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 
มาที่แบงค์สารดินแตะแล้ว โอ๊ตฟาโลใส่ขวาลูกยังอยู่
สวยแบงค์เยี่ยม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 
โอ้โห
ดูคนดูคนหน่อยดูคนหน่อยเฮ้ย
ต่อขึ้นมาครับ ปากมา โอนอภิศักดิ์ขยับขวา วินดีเซลตักมาให้ธนสาธิตจากเกี่ยวลูกนี้ แล้วบอลมันแรงครับ อย่างได้เป็นลูกครับต้นพีรวัตรทองวาว ใส่มาที่กระตาก ขึ้นมาเองครับกระตากใกล้สด กระตากยัดริมเส้นมาโคกมันพอได้ครับโคกมันพอย้อนมาที่กระตาก
เอาจัดเลย
มา นี่ใส่ขวาอย่างที่แขกเอาละครับคนอภิศักดิ์มองซ้ายมองขวาครับจ้างสามขุมไหลมาที่แขกสาธิตแขกสาธิตมาสาธิตลูกนี้ฟาว มีมือบันจากด้านหลังครับมีมือปักจากด้านหลังอย่าเพิ่งปิดนะปิดนะพี่ เอาละครับได้ฟาวนะครับของด้านนี่แหละครับ